ครับ ก็ขอ เอ่อเรียนแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ ก็คือเกี่ยวกับการจัดนางนพมาศผู้สูงวัยของเทศบาลเมืองพิชัย ในงานลอยกระทง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีนี้ก็คือ ถ้าเป็นภาษาเหนือเปิดห้องว่าเดือนยี่เป็งนะครับเอ่อหรือ เดือนสิบสองนะครับ ปีนี้เทศบาลเมืองพิชัยมีการประกวดนางนพมาศผู้สูงวัยเขากำหนดอายุไว้ตั้งแต่หกสิบปีขึ้นจนถึงเจ็ดสิบห้าปีนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นทำไม ก็มีหลายท่านที่ตั้งคำถามมาว่าเอ่อทำไมถึงเอาเป็นผู้สูงวัยเข้ามาเป็นประกวดนางนพมาศนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าจังหวัดลำปางเขาเป็นจังหวัดหนึ่งติดอันดับหนึ่งนะครับเป็นผู้สูงวัยที่มากที่สุดในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็มองถึงความสำคัญในในโอกาสครั้งนี้ อยากให้ผู้สูงอายุเข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรม ด้านบันเทิงกิจกรรมมีส่วนร่วมบนเวทีในการประกวดนางนพมาศผู้สูงวัยในโอกาสนี้ตัวและแห่งประเด็นหนึ่งนะครับ ปีนี้เทศบาลเมืองพิชัยเขาได้เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ เอ่อ
ที่ผ่านมา
ยี่สิบ หกที่ผ่านมานะครับเอ่อเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุเป็นทางการ และเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุก็ มีโอกาสเข้ามาร่วมกิจกรรมหลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับ ในโอกาสครั้งนี้ก็เป็นการตกผลึกกันเป็นมติเป็นเอกฉันท์ว่าต้องมีการประกวด นางนพมาศผู้สูงวัยในโอกาสงานลอยกระทงปีนี้ของเทศบาลเมืองพิชัยเข้าไปสู่ในกิจกรรมเลยครับ
ครับ